สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาสรุปผลการศึกษาอภิปรายและข้อเสนอแนะเกี่ยวกับปัญหาเด็กติดเกมนะครับกับผมนายธนกิจจันบาง
ครับผมนายณัฐพงศ์ อุ่นไพรครับ
กับผมนายพีรพล คำจิตรครับ วันนี้เราจะพูดเรื่องการศึกษาปัญหาเด็กติดเกม ผลกระทบและวิธีการแก้ไขปัญหา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ของโรงเรียนนครไทยนะครับ การศึกษาครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาพฤติกรรม ขณะที่ว่างจากการงาน การเรียน การเปรียบเทียบ พฤติกรรมของหญิงและชาย ในกิจกรรมว่างของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนนครไทย กลุ่มตัวอย่างที่ศึกษานี้ ก็คือเด็กนักเรียนโรงเรียนนครไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3จำนวน 30 คน โดยใช้ตารางเคซี่และมอร์แกน และสุ่มตัวอย่างนำด้วยวิธีสุ่มแบบเจาะจง เครื่องมือที่ใช้การศึกษาได้แก่ แบบสอบถามที่มีลักษณะเป็นแบบมาตรฐาน ส่วนประเมินส่วนประมาณค่ามีความเชื่อมั่นทั้งฉบับเท่ากับ 0.9512 ผลการศึกษาพบว่านักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนนครไทย มีปัญหาเด็กติดเกม ผลกระทบ และวิธีการแก้ไขปัญหา โดยรวมค่าเฉลี่ย 4.25 และมีค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน 0.42 ครับ และอยู่ในผลการศึกษาระดับมาก
ครับสำหรับสรุปผลการศึกษาและอภิปรายผลและข้อเสนอแนะนะครับ การศึกษาครั้งนี้เนี่ยได้ตั้งวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาปัญหาเด็กติดเกมของนักเรียน และเพื่อศึกษาพฤติกรรมของนักเรียนในขณะที่ว่างจากการและการทำงานอื่นๆนะครับ เพื่อเปรียบเทียบพฤติกรรมของหญิงและชายในการทำกิจกรรมในเวลาว่างนะครับสำหรับสรุปผลการศึกษาจากการศึกษานะครับ นักเรียนโรงเรียนนครไทยมีปัญหาเด็กติดเกมโดยรวมค่าเฉลี่ย 4.25 และมีค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน 0.41 ระดับผลการศึกษาอยู่ในระดับมากนะครับ อภิปรายผลนะครับ ด้านปัญหาเนี่ย 1. นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องปัญหาเด็กติดเกม เราพบว่ามากนะครับ 2. นักเรียนคิดว่าปัญหาเด็กติดเกม เป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้าม เราพบว่ามาก 3. นักเรียนคิดว่าปัญหาเด็กติดเกมมีสาเหตุมาจากครอบครัว เราพบว่ามาก 4. นักเรียนคิดว่าปัญหาเด็กติดเกมจะทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ พบว่ามาก และ 5. นักเรียนคิดว่าเทคโนโลยีมีความเจริญก้าวหน้าในปัจจุบัน เป็นสาเหตุให้เกิดปัญหาเด็กติดเกมนะครับ เราพบว่ามากสำหรับด้านผลกระทบนะครับ นักเรียนคิดว่าปัญหาเด็กติดเกมทำให้เด็กๆไม่มีเงินเก็บ เราพบว่ามาก นักเรียนคิดว่าปัญหาเด็กติดเกมทำให้มีผลการเรียนที่แย่ลง เราพบว่ามาก นักเรียนคิดว่าปัญหาเด็กติดเกมทำให้ครอบครัวแตกแยกไม่สามัคคีกันในครอบครัว พบว่ามาก นักเรียนคิดว่าปัญหาเด็กติดเกมส่งผลให้เด็กสนใจทำอะไรอย่างอื่นน้อยลง พบว่ามาก และนักเรียนคิดว่าปัญหาเด็กติดเกมเนี่ยส่งผลด้านอารมณ์กับเด็ก เราพบว่ามากสำหรับด้านผลกระทบนะครับ นักเรียนเห็นด้วยกับการเล่นกีฬาในเวลาว่าง ดีกว่าการเล่นเกม พบว่ามาก นักเรียนเห็นด้วยกับการออมเงินไปใช้แทนที่จะนำมาเล่นเกมเราพบว่ามาก นักเรียนเห็นด้วยกับการมีเวลาให้กับครอบครัวเราพบว่ามากครับ
สำหรับเรามาดูผลกระทบกันต่อนะครับ ในข้อ 14 นะครับ นักเรียนเห็นด้วยกับการให้เด็กติดเกมเข้ารับการฝึกอบรม เราพบว่ามากนะครับ ข้อ 15 นักเรียนเห็นด้วยกับการให้เด็กติดเกมอยู่กับเพื่อนที่สนใจด้านการเรียนมากกว่าเด็กติดเกม เราพบว่ามากนะครับ และข้อ 16 นักเรียนเห็นด้วยกับการที่พ่อเข้ามาทำความเข้าใจกับตัวเด็กพบว่ามากครับ ข้อ 17 นักเรียนเห็นด้วยกับการหากิจกรรมอื่นแทนการเล่นเกม เช่นอ่านหนังสือ หรือวาดรูปนะครับ เราพบว่ามาก ข้อ 18 นักเรียนเห็นด้วยกับการที่ให้เด็กติดเกม รู้จักการแบ่งเวลาทำกิจกรรมอื่นๆ เราพบว่ามากที่สุดนะครับ ข้อ 19 นักเรียนเห็นด้วยกับการให้เด็กติดเกมเล่นเกมในเวลาที่เหมาะสม เราพบว่ามากนะครับ และข้อสุดท้ายข้อ 20 นะครับ นักเรียนเห็นด้วยกับการให้มีร้านเกมคอมพิวเตอร์น้อยลง เราพบว่ามากนะครับ
แล้วทั้งหมดนี่ก็เป็นผลสรุปและผลการศึกษาอภิปรายที่พวกผมได้ทำการสืบค้นมา
เกี่ยวกับเรื่อง
ขอบคุณครับ
ปัญหาเด็กติดเกมในโรงเรียนนครไทยนะครับ
ปัญหาเด็กติดเกม
พวกผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ